สวัสดีค่ะ
<laughs> ในที่สุดเราก็ฝ่ารถติดมาถึงงานของพี่บ่าววีแล้ว
ใช่แล้วค่ะ อย่างที่เราบอกกันนะคะ วันนี้เราจะมีคอนเสิร์ต เรียกได้ว่าเป็นคอนเสิร์ตการกุศล
อืม
ที่เหล่าบรรดาแฟนคลับของศิลปินแต่ละคน
ครับ ครับ
รวมไปถึงศิลปินที่เป็นแกนนำในการทำ
อืม เดี๋ยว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 ใช้แกนนำรู้รู้สึกว่ามันเฉียดฉิวยังไงไม่รู้นะเป็นต้นโผเป็นพ่องานดีกว่าไหม
<laughs> เป็น เป็นพ่องานแม่งานในการทำกิจกรรมดีๆ
เออ
เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมทางภาคใต้
เออ เออ
นะคะ คือตอนนี้อยากบอกว่าสมาธิอาจจะเป๋ไปไปบ้าง เพราะเนื่องจากด้านหลังเนี่ยเป็น <laughs> ฟู้ดอาหาร
เป็นศูนย์อาหาร
คือแบบว่ามันเตะจมูก มันทำให้การทำงานของเราประสิทธิภาพอาจจะ drop ลงไปบ้างนะคะ คือต้องบอกก่อนว่าอย่างที่พี่บ่าวเขาโพสต์ในโลกของโซเชียลว่าเขาจะมีการจัดกิจกรรมครั้งนี้ขึ้น
อืม ครับ อืม
เพราะฉะนั้นแน่นอนที่สุดคนไทยมีน้ำใจอยู่แล้ว Say yes
อืม
มาด้วยใจจริงๆรับรองว่าวันนี้ความสนุกทั้งทางด้านร่างกายจิตใจนี่ครบเลย
อืม อืมพร้อมไหมเจวันนี้
อืม พร้อมมาก
ซึ่งตอนนี้พี่บ่าวก็กำลังทักทายบรรดาแฟนคลับอยู่ด้านนู้น
วันนี้นางหล่อมาก เขาผอมลง เห็นไหมฉันทักถูกด้วย พี่บ่าวผอมลงหรือเปล่า เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะไปถามว่าไอ้ที่ผอมลงเนี่ย เนื่องมาจากแบบช่วงนี้เตรียมการเหนื่อยหรือเครียดอะ
อ๋อ ฟิตซ้อมคอนเสิร์ตวันนี้ไง
เออ หรือว่า หรือว่าแบบต้องการดูดีจากที่ดูดีอยู่แล้ว พูดดีนะเนี่ย
ใช่สิวันนี้เธอมีพวก
ใช่ วันนี้วันของฉัน
ทำอะไรมันก็ดีไปหมดเลยนะ
อ่ะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราได้ไปพูดคุยกับโต้โผของงานในวันนี้แน่นอนค่ะ
อืม ระหว่างนี้นะฮะที่คุณผู้ชมรอพี่บ่าวอยู่ เราก็ไปดูภาพบรรยากาศว่า เมื่อกี้นางเอกของงานคนหนึ่งมาแล้ว คนที่เจ๊บอกว่าไม่อยากที่จะเจอเลย ไม่อยากที่จะเห็นเลย ไม่อยากที่จะคุยเลย เพราะนางสวยกว่า
ใช่ขาวอ่ะ มีสมีมีสมี
คงไม่เท่เธอไม่ชอบ และยังไม่พลาดหน้าตาของมันบ้านเอาลงเอา กูจะไม่ต่อต้านยกสักพิลานชาติเพื่อนเพื่อน จะพวกเธอรักแล้วเว้ย เออ อันนั้นมันทำบ่แม่นหอย
ก็ เป็นหอยนะคะก็วันนี้อิ่มอกอิ่มใจเห็นทุกคนมาร่วมร่วมกันทำบุญเยอะ
เออ ครับ
เจ็บจริงไม่จริงพี่น่าจะรู้ น้ำตามันตกในท่วมหัวใจพี่พี่มาที่ดูรักจริงหรือ
วันนี้เราอยู่กับกล้วยกะละมังนะคะ
กล้วยคลองหอยโข่ง
ลาลาลา
เออหนึ่งในผู้ประสบภัย
หนึ่งในผู้ประสบภัยแต่ว่าผ่านพ้นไปแล้ว วันนี้ก็เลยมาทำหน้าที่ผู้ประสบภัยที่ดี
อืม
อดีตผู้ประสบภัย
อ่า
รอรอรอ
มาให้มาให้กำลังใจคนที่ประสบภัยภัยธรรมชาติภัยน้ำท่วมตอนนี้อยู่ค่ะเขาเรียกหน้ามรสุมคือหน้าฝน
ค่ะ
ก็จะท่วมหน้าเอ่อช่วงตุลาพฤศจิกาเนี่ยตลอดแต่ว่าปกติคือท่วมเสร็จแล้วแค่สี่ห้าวันก็
ค่ะ อืม
ไป
แห้ง เพราะว่าเอ่อเป็นจังหวัดที่ติดทะเลแล้วสามารถระบายน้ำได้เร็วนะคะ แล้วก็บวกกับเอ่อเป็นมีโครงการหลวงพระราชเอ่อพระราชดำริที่มีของของพ่อในหลวงเนี่ยได้ไปทำโครงการระบายน้ำที่หาดใหญ่ก็คือน้ำมันก็ระบายเร็วมากขึ้นค่ะ
อืม
แล้วก็
แล้วมาปีนี้
มาปีนี้อีกปีใหม่ต้อนรับปีใหม่สวัสดีปีใหม่โดยการน้ำท่วมที่บ้านอีกรอบหนึ่งนะคะ
แม่โทรมาว่าไง
แม่แม่โทรมาว่าก็สวัสดีปีใหม่น้ำท่วมค่ะคุณลูก แต่คือยังยังยังโชคดีตรงที่ว่าบ้านหนูก็ยังไม่หนักเหมือนกับกับพื้นที่อื่น ๆ ที่เป็นสุราษฎร์นครชุมพรแล้วก็ล่าสุดก็คือหัวหินนะคะก็คือทุกคนเนี่ยจะหนักด้วยด้วยเข้าใจเลยว่าบ้านหนูเนี่ยท่วมทุกปีก็จริงแต่ผ่านไปเร็วสองมีการเตรียมตัวมาตั้งแต่เด็ก
อืม
ๆจำความได้คือประถมเนี่ยไม่ไปโรงเรียนดีใจมากไงน้ำท่วม ลอยกระทงก็ลอยหน้าบ้านโดยไม่ต้องออกไปลอยตามคลองแบบคนอื่นอ่าก็ก็ก็
เออ อ่า อ่า
คืออยู่กับมันจนชินจนรู้วิธีอยู่
รู้สึกว่า อยู่กับ รู้รู้แล้วก็ซื้อของตุนไว้เลยอ่ามีเรืออยู่กับบ้านไฮโซบ้านฉันมีเรืออะไรอย่างงี้
คือคือรู้ว่าช่วงเนี้ยน้ำจะต้องมา
จะต้องมาก็เตรียมตัว
ก็ต้องซื้อของตุนไว้ละ
เอ่อต่อให้มันสงบลงเนี่ยการฟื้นฟูหลังจากเนี้ย
ก็ต้องใช้เวลา
เราใช้เยอะค่ะทุนเยอะด้วย
ใช้ทุนเยอะแล้วก็ต้องการกำลังใจอีกเยอะก็คืออย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแค่โหมแค่ช่วงแรกที่แบบว่าอ่ะช่วยเหลือช่วยเหลือหนูว่าอาจจะต้องใช้สักระยะหนึ่งอะนะคะก็ก็เป็นกำลังใจให้กันเรื่อยๆนะคะ
อ่ะขอเป็นภาษาใต้หน่อยกำลังใจให้พี่น้องชาวใต้
ค่ะก็ขอเป็นกำลังใจให้ครับพ่อแม่พี่น้องที่ประสบภัยน้ำท่วมอยู่ตอนนี้นะคะ เข้าใจแล้วก็เห็นอกเห็นใจในฐานะคนคนเอ่อเคยประสบภัยน้ำท่วมนะคะขอให้เรื่องหลายๆเนี่ยผ่านไปเร็วๆค่ะขอให้ทุกคนเข้มแข็งแล้วก็อดทนนะคะ ตอนนี้กำลังใจจากทุกภาคส่วนกำลังเข้าไปถึงแล้วก็ไปช่วยเหลือทุกคนค่ะขอให้เรื่องรายผ่านไปเร็วๆขอให้มีแต่เรื่องดีๆเข้ามาค่ะ
สาธุ
สาธุด้วย
อีกหนึ่งศิลปินที่มาร่วมกิจกรรมดีๆในวันนี้เป็นส่วนหนึ่งของการช่วยเหลือพี่น้องชาวใต้เป็นไงคะวันนี้
ครับผม อ่า ข้ออนุญาตแรงใต้ผมผมกับคนใต้เหมือนกันหวัดดีคนใต้ด้วยครับอ่าวันนี้รู้สึกเป็นเกียรติมากครับแล้วก็ รู้สึกอิ่มบุญครับได้มาช่วยพี่น้องชาวใต้บ้านผมบ้านผมอาจจะไม่ท่วมแต่ว่า เป็นห่วงเพื่อนบ้านใกล้ๆผมอยู่กระบี่
จังหวัดอะไรคะพี่ไก่ ซึ่งไม่ไม่โดนใช่ไหมคะ
ไม่โดนครับไม่โดนไม่โดนผมอยู่ออก ชนบทนิดหนึ่ง
อืม
<laughs> แต่ก็เป็นห่วงเพื่อนๆครับนครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีพัทลุงแล้วก็ไปทางนั้นก็เป็นห่วงมีเพื่อนๆอยู่เยอะก็ อยากให้พ้นวิกฤตนี้ไปเร็วๆด้วยกันครับผมวันนี้เราอยู่นี่เราเล่นดนตรีส่งแรงใจไปถึงทางใต้ครับ อยากให้ผ่านวิกฤตไปเร็วๆครับผม
อยู่ที่กระบี่นี่เคยมีเหตุการณ์น้ำท่วมบ้างไหมคะเคยไหม
ผมบ้านอ่าจริงๆรอบนี้ก็ท่วมนะฮะแต่ว่าท่วมในบริเวณในตัวเมือง
อืม
โดยบ้านที่ผมอยู่เนี่ยไม่ไม่โดน
ค่ะ
เพราะผมอยู่ต่างอำเภอ
แล้วมีคนมีคนใกล้ตัวหรือว่า
ก็เลยก็เลย อ๋อคนใกล้ตัวมีครับเป็นพี่ชายพี่ชายเขาก็เปิด
เป็นยังไงอะหนักแค่ไหน
เปิดร้านอยู่ที่ตรงนั้นก็กระทบนิดหน่อยครับเพราะว่าก็ที่ที่โดนน้ำเนี่ยก็คือที่ที่เขาอยู่พอดี ก็อยากส่งแรงใจไปให้พี่ชายด้วยว่าสู้ๆครับ
ค่ะแล้ววันนี้มาทำอะไรโชว์อะไรไปบ้างคะแล้วก็ได้รับ
<laughs>
การทาบทามอย่างไรบ้างจากโต๊ะโผรู้สึกวันนี้โต๊ะผมคนมาช่วยเขาเยอะมากเลยนะ
ใช่ใช่ครับนี่ก็ขอบคุณพี่บ่าววีเขาเขาเป็นเจ้างานนะฮะเขาเป็นเฮดนะครับแล้วก็
ค่ะ
อาจารย์ยีนศิลาแรง
ค่ะ
ก็เป็นคน เขาเรียกว่าเป็นคนโทรชวนผมมาครับอันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์ยีนด้วยที่อาจารย์ยีนกำลังสัมภาษณ์อยู่ฝั่งนู้นครับ
ค่ะ อือหือ
ขอบคุณอาจารย์ยีนแล้วก็ ขอบคุณ แฟนเพลงทุกท่านแฟน สายตรงลูกทุ่งทุกท่านผมอยากจะขอบคุณอีกคนนึงครับวันนี้ผมมีนิดนึงครับเชิญนิดนึงครับนี่ทุกคนคุ้นหน้าแน่นอนขอขออนุญาตขออนุญาต
ค่ะ
ขออนุญาตนะฮะ
สวัสดีค่ะ
ไม่ไม่เอาแก้วไม่เอาแก้ว
กำลังดื่มเก๊กฮวยอยู่เลย
คอแห้งเลยครับ
อันนี้ก็พี่ใหญ่กิติศักดิ์โคตรคำครับวันนี้ก็หรือพี่ใหญ่โลโซนะฮะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ก็
ต้องยืนหน่อยไหมเอามา
ตอนนี้ <laughs> ผมอยากขอบคุณพี่ใหญ่ที่มาช่วยทำบุญในโปรเจกต์นี้ด้วยกันครับ
ค่ะ
แล้วก็ก็รู้สึกอิ่มบุญด้วยกันแล้วก็พี่ใหญ่ก็เขาเรียกพี่ใหญ่ก็ เดือดร้อนแทนคนใต้พูดง่ายๆ
ค่ะ
เพราะพี่ใหญ่มีน้องเป็นคนใต้คือผมนี่เอง
พี่ใหญ่วันนี้มีส่วนร่วมในคอนเสิร์ตการกุศลครั้งนี้ยังไงบ้างคะ
ก็ เป็นมือกลองครับก็ต้องมาตีกลองแล้วก็ คือไก่แล้วก็อย่างที่บอกเขาเขาก็เป็นน้องที่สนิทกันตั้งแต่อยู่เจ้าพระยาเรคคอร์ดนะครับนะครับแล้วก็ พี่ใหญ่เราไปทำบุญด้วยกันไหมอะไรกับผมก็ทันทีเลยเพราะว่า ก็ อยากจะช่วยชาวใต้เพื่อเป็นการแสดงออกทางน้ำใจนะฮะซึ่งก็
ค่ะ
ย้ำย้ำว่าฟรีด้วยนะครับงานนี้
ค่ะใช่ใช่จริง
<laughs> ปกติพี่ใหญ่เล่นงานนี่ก็รู้ทุกคนรู้นะ
โอเคโอเคครับผมก็ ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะฮะแล้วก็รู้สึกอิ่มบุญนะครับก็ขอบคุณไก่แล้วก็ขอบคุณ
ครับยินดีครับพี่
สื่อมวลชนทุกท่านนะครับ
ครับ
ๆค่ะอ่ะอยากให้พี่เป็นส่วนหนึ่งที่จะพูดถึงการให้กำลังใจให้กับพี่น้องชาวใต้นิดนึงผ่านทางซุปเปอร์ลูกทุ่ง
ได้ครับ ก็ ชีวิตคนเรานะก็ต้องมีเขาเรียกอะไร สุขทุกข์ก็ผ่านเข้ามาเนาะแล้วก็หนักหนาสาหัสก็ว่ากันไปทีนี้ครั้งนี้อาจจะแรงหน่อยแต่ว่า ก็เหมือนเดิมครับชีวิต มันก็จะต้องมีขึ้นไปลงนะแล้วเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปนะครับขอเป็นกำลังใจให้ชาวใต้ทุกคนครับผม
ค่ะแล้วในส่วนของพี่ไก่ค่ะ
นี่ก็ขอบคุณซุปเปอร์ลูกทุ่งด้วยฝากไปถึงแฟนซุปเปอร์ลูกทุ่งครับผมก็ เป็นแฟนรายการอยู่นะฮะก็ตอนนี้ผมฝากผลงานนิดนึงก่อนนะ
ได้ค่ะได้ค่ะเนี่ยกะจะให้ปิดท้ายด้วยเออ
<laughs> ก็มีมีซิงเกิลตัวเองครับก็ชื่อเพลงรักเลเวอร์ก็เคยไปไปเขาเรียกว่าทำ พี อาร์ ทำโปรโมทอยู่ที่ รายการซุปเปอร์ลูกทุ่งนะฮะเคยเจอกันรอบหนึ่ง
อืม
รู้สึกรองเท้าผมจะหลุดหรือเปล่า <laughs> ผมผมรู้จักกันเพราะว่ารองเท้าหลุดใช่ไหม <laughs> อันนี้ก็เป็นทริคนะครับ ก็ฝากผลงานเพลงรักเลเวอร์ครับเป็นเพลงไทยร็อกสำเนียงใต้ครับก็แล้วก็อยากส่งกำลังใจอันนี้สำคัญเลยครับไปถึงชาวใต้บ้านเราครับคอยสู้ๆกับอุปสรรควิกฤตครั้งนี้ต้องผ่านไปได้แน่นอนครับผมไก่กะละมังเป็นกำลังใจให้กับรักเลเวอร์พี่น้อง
โชว์ท่าด้วยขอโชว์ท่าด้วยโชว์ท่าต้อง
ตอนนี้พี่บ่าวก็เริ่มทยอยมาถึงตรงนี้แล้ว
ใช่หลังจากที่กว่าจะเดินมาถึงเราจุดนี้ก็โดนถ่ายรูปไปประมาณ
อ๋ออ๋ออ๋อ
สิบกว่าชีวิตแล้วนะคะ
ถ่ายรูปถ่ายรูปไม่เท่าไหร่นะใครจะถ่ายรูปต้องบริจาคด้วย
ใช่น่ารักมากๆเลยนอกเหนือจากการที่ซื้อบัตรเข้าชมคอนเสิร์ตในวันนี้แล้วนะคะจะได้เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมทำบุญร่วมบริจาคในครั้งนี้ก็ยังมีกล่องบริจาคเคลื่อนที่โมบายด้วยนะ
ครับ น่ะ เดินหนีไปเลย
เราถูกแย่งซีนเลยทีเดียว นี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะคะเพื่อนพ้องน้องพี่เหล่าบรรดาศิลปินที่เขามาเจอกันเป็นภาพบรรยากาศสดๆจริงๆนะคะตอนนี้เหล่าบรรดาแขก
อ่า
ที่มาร่วมชมคอนเสิร์ตครั้งนี้ก็เริ่มทยอยกันมาเยอะแยะไปหมดแล้วแล้วก็ที่สำคัญอย่างที่บอกว่ามีน้ำจิตน้ำใจของพี่น้องชาวใต้ที่มาร่วมกันให้พวกเราได้อิ่มท้องกันด้วยในเรื่องของการดูแลเรื่องของอาหารเครื่องดื่ม
มาตอนนี้พี่บ่าวก็เสร็จแล้ว
นะคะ พร้อมแล้วแอบไปเห็นหนุ่มหล่อหนุ่มหล่อทั้งขวามือ
ฮะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขามองเราอยู่ตั้งนานแล้ว
ขอบคุณครับน้องนี่เจ้าของสถานที่ครับ
อ๋อสวัสดีครับ
ครับ
ค่
สวัสดีครับ
ผู้ดูแลครับโรงเหล้าแสงจันทร์ครับ
ะ อืม
คนที่ให้สถานที่พวกเราครับอันนี้ต้องต้องขอบคุณอย่างมากครับ
เออ ครับ
พี่คะเดี๋ยวหาฝุ่นกด
ครับ
ต้องขอบคุณอย่างมากครับโรงเหล้าแสงจันทร์นี่
ครับ
<laughs>
ก็
นี่เจ้าของสถานที่
ก็คือพอพี่บ่าวติดต่อมาปุ๊บว่าอยากจะเล่นคอนเสิร์ต
ครับ ครับ
ติดต่อมาถึงพี่พี่ก็เลยบอกว่าโอเคมาเลย
เต็มที่
เต็มที่วันนี้
ครับเต็มที่ครับ เต็มที่สถานที่อ่า
ขนศิลปินมา
ก็ อ่างานอย่างนี้ก็อยู่แล้วการกุศลนี่อยู่แล้วอ่าตลอด
รู้สึกยังไงคะรู้สึกตอนนี้จิตใจมันอิ่มเอมแค่ไหนคะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมกับกิจกรรมของช่วยพี่น้องชาวใต้ครั้งนี้คะ
โอ้ยินดีมากเลยฮะยินดี
บ้านพี่แกน้ำท่วมด้วย
ยินดีอ่าเต็ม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 
เต็มเต็ม
ครับจัดนี้จัดคอนเสิร์ตสองครั้งแล้วครั้งแรกครั้งแรกเลียบด่วนรามอินทราเมื่อวันที่
ค่ะ อืม
รู้สึกจะวันที่สิบเอ็ดอ่า
สิบเอ็ด สิบเอ็ด
ค่ะ
สิบเอ็ดจัดที่นู่น แล้วก็ไม่มอบครั้งแล้ว
ค่ะ
อ่าวันนี้พี่บ่าวติดต่อมาก็มอบต่ออีก <laughs> ช่วยกันอีกอีกรอบหนึ่ง
เนี่ยคือหน้าตาของคนอิ่มบุญเป็นแบบเนี้ยดูสดใสเนาะแม้จะเจ็บลึกๆน้ำท่วมเหมือนกัน แต่ก็ไม่เป็นไรเราคนไทยไม่ทิ้งกันเนาะ
โอเคครับ ครับครับไม่เป็นไรไม่ทิ้งกันครับ
ก็ขอบคุณแทนพี่น้องศิลปินทุกคนด้วยที่พี่เป็นส่วนหนึ่งในครั้งนี้ขอบคุณ
ครับ ครับ ครับยินดียินดีมากครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
มากนะคร
มาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ับ มาพี่บ่าวเราต่อกันเลย
ครับผม
ขอต่อกันนิดนึงอืม
ได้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  ครับผม
อืม
วันนี้นี่ดูหน้าตาสดใส
อ่า
เพราะว่าเรารู้สึกอิ่มเอมที่ได้เป็น
ใช่ครับสบายใจ
โต้โผในครั้งนี้ด้วย
ใช่ครับก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับน้องๆเพื่อนๆในวงการครับอันนี้สำคัญนะ คนเดียวมันทำอะไรไม่ได้ หลายๆคนนะครับที่จะมาแล้วคิวมันแน่นจริงๆ
อืม
แล้วก็ต้องขอโทษนะครับหลายๆคน ส่งข้อความใน ในไลน์ในอะไรกลุ่มน้องๆทั้ง อาร์สยามแกรมมี่และอะไรต่างๆเยอะมากเลยครับ
อืม <clears throat>
ครับ
ทุกคนอยากมาครับแต่บางครั้งเราก็จัดเวลาไว้เรียบร้อยทุกคนแล้ว บางคนก็ก็คิวไม่ได้อย่างน้องจ๊ะเนี่ยตอบรับวงแรกเลยแล้วคิวไม่ได้
อืม
แล้วก็เยอะเลยครับน้องบิวคุณหลวงไก่เพื่อนรักก็ติดอยู่ที่ใต้วันนี้เมื่อคืนไปช่วยกันที่มหาสารคาม คือทุกคนมีใจมาด้านนี้หมดอยู่แล้วครับเวลาคนเรามีอะไรนะครับ ทีนี้เราคิดแล้วว่าการการที่เราช่วยกันเนี่ยถ้าไม่มีคนนำเนี่ยมันก็การช่วยมันจะเกิดขึ้นยาก
ค่ะ
ทีนี้ผมก็เลยคิดจะนำ นำในนำในที่นี้ไม่ใช่ว่าตัวเองเก่งเลยไม่ใช่
อืม
แต่คนเรามันต้องมีจุดหนึ่งที่จะมาช่วยเหลือเฮ้ยพี่คนนี้
ใช่ เป็นจุดศูนย์กลาง
จุดจุดศูนย์กลางให้กับทุกคนผมก็เลยพยายามจะ ยอมเสียสละเวลาตัวเองเหนื่อยตัวเองแต่ว่าให้ทุกคนได้เหนื่อยด้วยกัน แล้วก็เดี๋ยวจะไปทำงานให้ทุกคนครับ
เมื่อตอนบ่ายๆเย็นๆผมเห็นพี่บ่าวอัปเดตล่าสุดสามแสนเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับสามแสนกว่าครับ
โอ้โฮ
สามแสนกว่านั้นยอดยังไม่ได้เล่นคอนเสิร์ตครับ
เดี๋ยว
ผมตั้งเป้าไว้ห้าแสนครับ ตั้งเป้าไว้ห้าแสนผมกะว่าคืนนี้น่าจะสักสองแสนนะครับ เพราะผมได้มาแล้วสามแสนจริงๆด้วยแล้วก็มันได้มา เกือบห้าแสนน่าจะได้ครับคืนนี้
ก็
เดี๋ยวยอดที่คืนนี้ด้วย
ขอให้มันทะลุขึ้นไปเรื่อยๆเลยดีกว่า
ใช่ใช่ครับ
เพราะว่า
และ
วันนี้อย่างที่บอกว่าศิลปินก็แน่นมาก
เยอะเยอะ
เยอะ แล้วก็น่าดูด้วยนะ คือมันเหมือนเป็นเรามาสนุกกัน แล้วเป็นความสนุกที่เราเองก็ได้บุญด้วย
ใช่
กับ
ไอ้ดำ
เฮ้ยหนูชอบเขามากเลยอ่ะ
เอาไอ้ดำมานี่ดิ
เงี้ยนะ
หนูชอบพี่มากเลยอ่ะ
มานี่มึงอะ เพื่อนไอ้เหี้ยใส่หูใส่หูแล้วมึงจะได้ยินอะไรเดี๋ยว
เรียกกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ใส่หู
ครับ
อืมเดี๋ยวก็โดนทาง
สวัสดีหน่อยนึงพี่น้องก็มากัน
ข่าวสวัสดีเด้อ
อ่าเดี๋ยว
มาน้ำมึงท่วมดำเลยนะ
ไม่เกี่ยว
ผมบอกให้นะเรื่องน้ำท่วมเนี่ยทุกประเทศก็มันสามารถเกิดขึ้นได้
อ่าอ่าอ่า อ่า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 
อ่า
เพราะฉะนั้นผมอยาก พูดอะไรสักอย่างว่าใครที่โดนน้ำท่วม
อ่าอ่า อืม
ค่ะ
บาวีมีเบอร์ผมครับโทรหาผมมีที่อยู่ให้คือที่แอฟริกาไปอยู่สบายมากเลยครับ
ฮะ เดี๋ยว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 
มึงอย่าย้ายย้ายคนนั่นบ้านกูไปอยู่บ้านมึงเลยเหรอไอ้บ้า
อ้าว
ย้ายย้ายไปหมดเลยเหรอ
อ้าวมี นี่เขาเรียกว่าน้ำใจครับ
ย้ายหมดตังค์ไปอยู่นู่นเลย
ถ้าและไม่ต้องเอาเสื้อผ้าแค่ตัวเอาตัวตัวไป แล้วก็ไปอยู่แอฟริกากับผมครับ
อันนี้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 ถามถามถามส่วนตัวว่าที่แอฟริกามีอะไรที่มันเป็นแบบนี้ไหมพอเกิดเรื่องเกิดปัญหาแล้วคนมาช่วยกันอย่างนี้
ผมข้าพูดว่าจริงๆเรื่องน้ำใจเนี่ยนะ ผมไปหลายประเทศมานี่ผมคิดว่าประเทศไทยเนี่ย
อืมอืม
เป็นประเทศที่สุดยอดมากจริงๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวมือมือไม่ต้องไป
เพราะว่า ไม่นึกถึงพ่อผมอืม
อ๋อ
เพราะว่า ประเทศไทยจริงๆน้ำใจหรือว่าช่วยเหลือกันน่ะที่นี่อย่างเดียวที่ผมเคยเห็น
อืม
ผมอยากให้คนไทยเนี่ยรักกันแบบนี้เลยอะเวลาผมอยู่เห็นผมไปกับบาวีไปเขาไม่เคยให้ตังค์นะแต่ผมไปกับเขาไปภาคใต้เขามีน้ำใจให้ผมไหม
เขาเขาไม่ได้ให้ตังค์พี่โจอี้
เขาไม่ให้เลยค่าน้ำมันค่ารถไม่มีเลยอ่ะ
เออไม่ไม่ไม่
เลอ
แต่ผมมีน้ำใจไปกับเขาอ่ะ
ไม่ พี่ไม่ขอเขาอ่ะ
เออ
เขาน่าจะรู้ว่าให้นะเพราะผมไม่เอาสามารถเอา ไอ้ลมไปเติมน้ำมันได้ ถูกไหมล่ะ
ดู
ไม่ต้องบอกเขาแต่แต่จริงๆแอฟริกา จะสามัคคีเออแล้วกลับมาที่เดิม
เอาอีกแล้ว กลับไปแอฟริกา
เดี๋ยวดิ
สามัคคียังไงก็ไม่ถึงที่นี่ครับ
เฮ้ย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 
ไอ้เพื่อน
เฮ้ยมานี่ดิ
ไอ้นี่คนบ้านผม
เดี๋ยวมาอีกคนมาอีกคนมาอีกคนทีนี้ล่ะชีวิต
คนบ้ามาอีกคนหนึ่งมานี่ มาเลย เดินไปไหนเนี่ยแล้วดูกระเป๋ามันน่ะ
พี่นี่พี่ใช้กระเป๋าใบนี้เหรอ
โอ้โหเป็นไงพี่
พี่ใช้กระเป๋าใบนี้ด้วยเหรอ
ครับ
นี่กระเป๋าเงินเนี่ย
ยังแค่ไหนแค่นั้น
ไม่อะไรเนี่ย
คุณอาลาเฟียนี่เด็กนะ
นี่อะไรนี่ก็แสงจันทร์เนี่ย
ไม่ได้คำว่าแสงจันทร์นี่เด็กนะคำว่าน้ำท่วมขนาดกันนี่เด็กนะเสียคำว่านี่เด็กนะบาวีนี่เด็กนะคนเสียบ่
โกเกโกเก
โอเคโอเคได้ได้ได้
Thank you very much
ใช่เขาเขาก็บอกยินดีครับยินดีครับ
นี่นี่เพื่อน love ผมทั้งสองคนครับ
จริงเหรอ
จริงครับเรามาเพราะเขาเป็นคนที่บอกเราครับเขาชวนเรามา
ครับเพื่อน love ผม
เพราะฉะนั้น
แล้วแล้วแล้วพี่ดาวไปไปกับพี่เบ่าวเนี่ยพี่ดาวเคยได้ตังค์บ้างไหม
เอาไม่ต้องไปก็ได้อันนี้ในหัวผมอยู่แล้ว
โอ้โหพี่ทำไมพี่ไม่คิดอย่างเงี้ย
มันใน ในหัวในหน้านี่จะบ้าเหรอไม่ใช่อย่างนั้นไอ้ที่คุณไปเนี่ยอ๋อ แล้วคุณไปยิ้มตามผมเออขอร้อยหนึ่งขอสองร้อยนี่เพราะว่าเขาไม่ให้คุณใช่ไหม
ไม่ใช่เอาให้ เอาค่าอะไรคือคืออะไร
งั้นไงเขาแค่ให้ตังค์คุณไหม
ค่า ค่า เอาให้แท็กค่าแท็กซี่ไปกดเอาบัตร เอ ที เอ็ม ให้เลย
ไปกดให้มันแล้วเขามีน้ำใจเพราะเขาเชื่อคุณน่ะแต่แค่ไม่เคยให้ผมนะครับ ผมไม่เคยได้แต่ผมยังรักเขาเหมือนเดิมไม่อยากให้ทุกคนน่ะบุญคุณหรือว่าอะไรใครจะนึกกันนึก เนี่ยเมื่อผมมาที่นี่ผมเติมน้ำมันแล้วก็ขึ้นทางด่วนเท่าไหร่ยี่สิบห้าห้าสิบ สิบโอ้โหยาวนะเพื่อนถ้าจะบอกกันอีกนานอ่ะให้เขาคิดนิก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 ก็จะให้ผมเท่าไหร่ก็ได้ผมบอกใจ
ไอ้คุณใช้เงินดำไหมอ่ะไม่ไม่ไม่ใช้
อ่ะ
ดังพ่อมันไม่เกี่ยวเลยกันดำ
นี่นี่คือเพื่อนรักเหนื่อยไหม
หนูเหนื่อยเนาะ เหนื่อย
ไม่ต้องเหนื่อยครับ
นี่เพื่อน
พี่พี่ผมถามหน่อยคือพี่คิดยังไงคบกับเขาสองคนเนี่ย
love ก็กูก็ไม่รู้คิดยังไงว่ามันมาคบกับเรายังไงเหมือนกัน
รู้สึกยังไงบ้างพี่บ่าวชวนมาในวันนี้คิดนานไหมพี่ที่จะมาเจอกันที่จะมา
นี่ต้องขอบคุณมากทั้งสองคนเลยมาด้วยหัวใจแล้วเดี๋ยวก็จะเล่นปะทะด้วยกัน
มางานนี้ให้ได้ อะไรครับ
ค่ะ
นะครับดาว
อ่าเล่นอะไร
คอนเสิร์ตไอ้เหี้ยไอ้ชิบหาย เดี๋ยวก็ปักเดียวเลย
คุณไม่ได้บอกว่ามีขึ้นเวทีนี่
เอางั้นงั้น
เออได้
เขาเรียกว่าค่าตัวเท่าไหร่
กลับได้เลยพี่จบงานแล้ว
มามามาค่าน้ำมันรอค่าน้ำมันอยู่หัวหน้า
เดี๋ยวดาวให้ดาวส่งกำลังใจพี่น้องชาวใต้
ครับก็ขอให้ชาวใต้ทุกคนสู้ๆนะครับ ในหัวผมเป็นคน ดีคือทำทุกอย่างเพื่อให้ ชาวปากใต้มีความสุขไม่ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่เป็น เฉพาะภาคใต้ทุกภาคนะครับในหัวช่วยเต็มที่แล้วก็ผมก็ ก็ช่วยเต็มที่นะครับคือ ถึง ฝนจะตกฟ้าจะถล่มยังไงก็แล้วแต่ น้ำท่วมขนาดไหนก็ยังสู้น้ำใจคนไทยไม่ได้ครับผม เต็มที่นะครับคือ ให้อดทนสักนิดนะครับ
ครับอุ้ย
ไม่นานต่อใด
ป่ะ
น้ำใจคนไทยมีหมาครับ
ไม่ทราบไม่มากันเพื่อ
ครับผม
ตายหน่อยแล้ววันนี้
ก็คนเล่นตายก็คนตายเดียวกันนะ
โอ้ยเหยียดนะ
คนละผมละ
สุดยอดเลยเพื่อนโอ้ยโอ
โอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเล่น้ตายนะ
วันนี้วันนี้วันนี้พูดรู้เรื่องวันนี้พูดรู้เรื่อง
รู้เรื่องรู้เรื่องเล่งตาย
เก็บเก็บฟันนิดนึงเก็บฟัน
อย่าเข้ามาใกล้
เก็บไปแล้วมันเป็นโรนัลดินโญ่ได้ยังไงล่ะ
อ๋ออย่าเปิดฟันเปิด
นี่เป็นคนที่ love กันมามากครับ
ใช่
love กันมามากตั้งแต่นั้นน่ารักมากครับ
ครับ
อ่ะเดี๋ยว
น่ารักเอาไปเลี้ยงบ้างนะ
กับผมด้วยดี
เขาเขาอยากให้พูดถึงเขาบ้าง
เออตอนนี้นะครับ
พี่พี่บ่าวพูดถึงเขาบ้าง
ก็โจอี้ผมขอบคุณนะครับนี่ก็เป็นคนต่างชาตินะครับ เป็นคนต่างชาตินะครับ
คิดดูดิ
เออนะครับเป็นคนต่างชาติที่บริสุทธิ์นะครับ บริสุทธิ์ทั้งผุดผ่องทั้งตัว
จริงเหรอ
ผมพักโรงแรมนะครับเข้าที่พักเนี่ยขอพูดนิดนึงเวลาเราไปงานต่างๆนะนะดาวจำได้ไหมเออ
แค่ฟันอยู่
มึงกินอะไรไปเนี่ย
เอ้างานนี้ก็มาเขาเลี้ยงเต็มที่ด้วย
เออ
ครับเรามาช่วยใครที่มาช่วยเลี้ยงเต็มที่
เออขอบคุณมากวันนี้ที่มาช่วย
ขอบคุณมากโอ้ไม่เป็นไรครับยินดีนะครับทุกคนเป็นกำลังใจ
ดาว ขอบคุณมากครับพี่น้อง
ขอบคุณครับขอบคุณพี่โจอี้ขอบคุณ
ให้นะครับ ครับ
เอาเราให้พวกเราเอาเราให้
พี่ดาวนะ
อินชาอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์
พวกเราทั้งสามคนมุสลิม
อ่ะเดี๋ยวตอนนี้เราไปพบกับภาพบรรยากาศข้างในเพราะว่าเดี๋ยวพี่บ่าวต้องไปเตรียมตัวที่จะขึ้นแล้ว
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวน้องๆมาเยอะเลยวงวงเคิมเรามา
นะ โอเคครับขอบคุณมากครับ
ก็เพียงเท่านี้ไม่คงอย่างนี้ สิ่งนี้ก็ล้นเหลือ เก็บเอาไว้ ให้ลืม